เหรียญกษาปณ์ไทย ที่ดูแค่ปีพ.ศ. ก็มีราคาและมีการรับซื้อและรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ โดยหลักๆแล้วช่องของผมก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนรวมไปถึงธนบัตรและบางคลิปวิดีโอก็มีประกาศรับซื้อเหรียญบางคลิปวิดีโอก็มีจัดอันดับเหรียญและอัปเดตราคาของเหรียญนะครับ สำหรับเพื่อนๆนักสะสมที่ชอบสะสมเหรียญกษาปณ์มือใหม่หรือเพื่อนๆที่สะสมเหรียญกษาปณ์มานานแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและ ช่องของผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิป วิดีโอเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์รุ่นไหนพ.ศ.ไหนหรือให้จัดอันดับเหรียญไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับเหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้ผลิตขึ้นมาปีแรกคือปีพ.ศ. 2493 และผลิตในปีสุดท้ายคือปีพ.ศ. 2560 นะครับ จะมีทั้งหมดหลายชนิดราคานะครับ ตั้งแต่ชนิดราคา 25 สตางค์ 1 บาท 5 บาท 10 บาท และเหรียญ 50 สตางค์ ในคลิปนี้จะไม่รวมถึงเหรียญที่ระลึกนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วราคาของเหรียญกษาปณ์ไทยที่มีราคาแพง ก็จะมีทั้งรูปแบบของ เหรียญที่เป็นเหรียญ error coin เหรียญที่ผลิตผิดพลาด หรือเหรียญ MTO แต่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเหรียญ error coin หรือเหรียญที่ผลิตผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับ จะพูดถึงเหรียญที่มีราคาได้ โดยดูแค่ปีพ.ศ.นะครับจะรวบรวมมาทุกชนิดราคาให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันเหรียญที่มีราคาแพงที่ดูแค่ปีพ.ศ.มีเหรียญชนิดราคาอะไรบ้างและมีเหรียญพ.ศ.ไหนมั่ง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาพูดถึงเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกเป็นชนิดราคาน้อยที่สุดและเล็กที่สุดแต่ ราคาที่มีการเล่นหาและรับซื้อ ไม่ได้เล็กตามเหรียญนะครับก็คือเหรียญ25 สตางค์สำหรับเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนที่มีราคาแพงดูแค่ปีพ.ศ. จะมี2 พ.ศ. นะครับมาดูพ.ศ. แรกกันก่อนก็คือปีพ.ศ.
2542 จำนวนการผลิตของปีพ.ศ. 2542 อยู่ที่ 10,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ นี่คือยอดจำนวนการผลิตของปีพ.ศ. นี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยที่สุดของเหรียญ 25 สตางค์ เหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ด้วยสำหรับปีพ.ศ. นี้มีราคาซื้อขายตามหนังสือคู่มือสำหรับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่เหรียญละ 5,000 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีราคาซื้อขายอยู่ที่เหรียญละ 800 ถึง 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. ที่ 2 ก็คือปีพ.ศ. 2544 สำหรับปีพ.ศ. 2544 จะมีจำนวนการผลิตเท่ากับเหรียญแรกคือปีพ.ศ. 2542 นะครับ ราคา มีการซื้อขายกันและเล่นหาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ 5,000 บาท เท่ากับปีพ.ศ. 2542 เลยนะครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ที่มีการเล่นหากัน ก็จะมีราคาเท่ากันก็คือ 800 ถึง 2,000 บาท นี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2544 นะครับ มาดูชนิดราคาที่ 2 ที่ดูแค่ปีพ.ศ. ก็มีราคาแพง ก็คือชนิดราคา 50 สตางค์สำหรับเหรียญ 50 สตางค์รุ่นนี้นะครับ ออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2530 และมีการปรับปรุงรูปแบบของเหรียญเปลี่ยนโลหะของเหรียญเป็นโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิล และเปลี่ยนด้านหน้าของเหรียญให้เป็นพระบรมรูปที่เหมือนองค์ปัจจุบันมากที่สุดในยุคนั้นนะครับ มีการปรับปรุงรูปแบบเหรียญตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2560 จะเป็นรูปแบบของเหรียญใหม่แล้วนะครับ สำหรับเหรียญ 50 สตางค์ที่ดูแค่ปีพ.ศ. ก็แพงก็คือปีพ.ศ. 2530 ปีพ.ศ. นี้เป็นปีพ.ศ. แรกที่ผลิต จึงทำให้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนการผลิตของปีพ.ศ. อื่น ถือว่าน้อยที่สุด ก็คือมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่น้อย จึงทำให้มีราคาซื้อขายตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่ 15,000 บาท เป็นยอดที่แพงที่สุดของเหรียญหมุนเวียนด้วยนะครับ และมีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียว นี่คือเหรียญ 50 สตางค์ที่ดูแค่ปีพ.ศ. ก็มีราคาแพงนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญชนิดราคา1บาท สำหรับเหรียญชนิดราคา1บาทที่ดูแค่พ.ศ.ก็มีราคาแพง ผมพูดถึง เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ.แรกของเหรียญรุ่นนี้ก็คือปีพ.ศ. 2529 ปีพ.ศ. 2529 จะมีด้วยกันทั้งหมด2บล็อกก็คือบล็อกช่อฟ้าสั้นและบล็อกช่อฟ้ายาวสำหรับวิธีดูบล็อกช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะครับ สำหรับจำนวนการผลิตของทั้ง2บล็อกอยู่ที่ 4,200,000 เหรียญ เหรียญที่มีจำนวนผลิตน้อยและหายากกว่าก็คือเหรียญ1บาทช่อฟ้ายาว สำหรับราคาเหรียญ1บาทช่อฟ้ายาวเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทและเหรียญ1บาทช่อฟ้าสั้นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้จะมีราคาอยู่ที่500 บาท ต่อไปเป็นเหรียญชนิดราคา5บาท ที่ดูแค่พ.ศ.ก็มีราคาแพง จะมีทั้งหมด2 พ.ศ. เหรียญพ.ศ.แรกที่ผมพูดถึงคือปีพ.ศ. 2546 สำหรับปีพ.ศ. 2546 ก็มีด้วยกันทั้งหมด2บล็อกมีบล็อกบอขีดและบล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอใบไม้จำนวนการผลิตรวมทั้ง2บล็อก 180,000 เหรียญ บล็อกที่หายากและราคาแพงกว่าจะเป็นบล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอใบไม้ ราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้บล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอใบไม้จะอยู่ที่800ถึง 1,000 บาท ส่วนบล็อกที่2คือบล็อกที่มีขีดหน้าบอใบไม้ จะหาง่ายกว่าและมีจำนวนเยอะกว่าราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับบล็อกที่มีขีดหน้าบอใบไม้ เหรียญที่ไม่ผ่านใช้อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้จะมีราคาอยู่ที่200 ถึง 300 บาท นี่คือทั้ง2บล็อกของเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับ เหรียญ5บาทที่2เป็นปีพ.ศ. 2540 สำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2540 ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดอันดับที่1ที่ผลิตน้อยของเหรียญ5บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่9จำนวนการผลิตเพียงแค่ 10,600 เหรียญเท่านั้นนะครับ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีราคาอยู่ที่ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ เหรียญหมุนเวียนชนิดราคาสุดท้ายคือชนิดราคา10บาท สำหรับเหรียญหมุนเวียนชนิดราคา10บาทจะมีทั้งหมด3 พ.ศ. มาพูดถึงพ.ศ.แรกก่อนเลยนะครับเป็นปีพ.ศ. 2531 สำหรับเหรียญ10บาท2สีปีพ.ศ. 2531 เป็นปีพ.ศ.แรก ที่ผลิตเหรียญหมุนเวียนขึ้นมาผลิตมาแทนธนบัตรชนิดราคา10บาทที่มีต้นทุนผลิตที่สูงและอายุการใช้งานก็สั้นกว่าเหรียญนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 60,200 เหรียญเท่านั้น ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาท เหรียญ10บาทเหรียญที่2ก็คือปีพ.ศ. 2541 สำหรับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541 มีจำนวนการผลิต 970,000 เหรียญมีจำนวนการผลิตที่สูงกว่าปีพ.ศ. 2531 อีกแต่ไปไปมามากับมีราคาที่เท่ากันเนื่องจากปีพ.ศ. 2531 กรมธนารักษ์ได้ทำแผงเหรียญออกมาจำหน่ายหลังจากที่มีการผลิตในปีพ.ศ.แรกด้วยนะครับปีพ.ศ. 2541 มีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีราคาอยู่ที่ 400 ถึง 700 บาทนะครับ เหรียญสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 ปีพ.ศ. นี้ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่100เหรียญ มีราคาที่มีการรับซื้อกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 700,000 บาทแต่เหรียญ10 บาทปีพ.ศ.
1 ล้านครับ ล้าน 50,000ครับ
นี้มีการประมูลไปที่งานเอื้อเสรีล่าสุด
1,100,000 นะครับ ท่านใดให้1 ล้านกับ 100,000 บาทนะครับ
จบประมูลไปที่ 1ล้านกว่าบาทนะครับ นับว่าเป็นเหรียญที่มีกระแสที่
ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับนะครับ
ร้อนแรงและมีราคาแพงมากๆนะครับ
1,050,000 บาท ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเหรียญหมุนเวียนที่มีราคาแพง ที่ดูแค่ปีพ.ศ.ก็มีการซื้อขาย และมีราคาได้ผมจัดทำคลิปนี้นะครับ เพื่อรวบรวมให้พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาได้ดูคลิปเดียวก็สามารถรู้ได้ว่า เหรียญชนิดราคา ทั้งหมด มีพ.ศ.ไหนมั่งที่มีราคาแพงและมีการรับซื้อนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ